วิธีแสดงความรักต่อนุชฉบับแมว
เมียว
การกระพริบตาช้าๆแบบนี้การแสดงออกถึงความรักและความไว้วางใจ
เป็น
กระพริบตาเบาๆเพื่อสื่อความในใจเว้ย
ถ้านุชเห็นน้องกระพริบตาเบาๆใส่แบบนี้อย่าลืมกระพริบตาเบาๆกลับนะ
ไอ้ลุงถั่วกระพริบตาหรือว่าง่วงนอนหนึ่งกระพริบตาเบาๆเผื่อเขาจะเติมข้าวให้ข้าวโบเบเลย
การเอาหัวมาชนแบบนี้
มอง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 หน่อยครับมองมอง
ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการแสดงความรักต่อนุช
ขอมองหน่อยครับนุชมี
หรือบางทีก็อาจเป็นการเอาหัวหรือตัวมาถูไถ
โถโถโถขอพรจากตะเกียงวิเศษ
โดนถูใส่แบบนี้ทีไรใจละลายเลยล่ะ
จินนี่จ้าจินนี่จ้าออกมา ไอ้ลุงถั่วอ้อนแครอทนะนี่
ทำไมถูแครอทแรงกว่านุชมีล่ะโซบะ
แขยอดชุดยั่วยวน
การนอนหงายท้องโชว์พุงแบบนี้ก็เป็นการแสดงความรักถ้าเขานอนหงายพุงอ้าซ่าให้เกาแบบนี้แสดงว่าเขาไว้ใจเราอย่างมาก
นะ
การนวดให้นุชอย่างเราก็เป็นการแสดงความรักอีกแบบนึง
ช่องขีนวดให้นวดให้
พฤติกรรมนวดนี่น่าจะติดมาจากสมัยที่ยังเป็นลูกตอนที่เขาเข้าเต้าแม่แมวเขาจะต้องนวดเต้าแม่แมวเพื่อกระตุ้นน้ำนมนวดและแอบฟินนะนุช
แมว โดน แต่อย่าลืมคอยหมั่นตัดเล็บให้น้องนะไม่งั้นก็แอบแสบเหมือนกัน
นวดนวดนวดแสดงความรักกันนะ
ไปกันเถอะ ดารินไป
การเดินตามไปทุกที่เป็นการแสดงถึงความรักความห่วงใย
เป็น
ตามเข้ามา ไป ไปไป ต้องรอเขาด้วยเหรอ โอเคไปด้วยกัน
ไปไปไปด้วยกันค่ะ
มาเร็วมาเร็วเร็วเร็ว
บางทีก็ตามมาเฝ้าถึงหน้าห้องน้ำ
อาบน้ำนานจุงเบยรออยู่นานแล้วนี่
ถ้าไม่ปิดประตูห้องน้ำก็คือมาตามถึงในนี้เลย
ตาเออาบเสร็จยังจ้า
เดี๋ยวก็เป็นตากุ้งยิงหรอกโซบะ เวลาล้างจานมิก้าก็ชอบมาเฝ้า
ล้างให้สะอาดสะอาดและอย่าลืมเติมข้าวนะครับนุชมี